ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ เรามาเจอกับเราไดโนเสาร์ของเรา นี่ มีตัวไหนบ้าง เจ้าไดโนเสาร์ตัวร้ายก่อนเลย ไงไดโนเสาร์ของเรา ไอ้เจ้าตัววายร้าย เจ้ามังกร เย้ เขาจะบินไปแล้ว ฟู เปิดดูเลย นี่ เย้ เด็ก ไปเลย ไปเลย ต่อด้วย เจ้าไดโนเสาร์คอยาว โอ้ ไปเลย ไปเลย เย้ ดูตัวนี้ทุกคน เจ้ามังกรตัวโต เขาน่ากลัวมากเลย โอ้โห มาตัวต่อไปของเรากันเลย เย้ โอ้โห ตามด้วยเจ้ากิ้งก่า กิ้งก่ายักษ์ โอ้โห มาแล้วอีกตัว ยา ไปเลย โอ้โห ตัวติด ไปไม่ได้ ไปเลย ไปเลย โอเคนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบาย